โยแล้วว่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Arcane Odyssey นะท่านผู้ชมนะ เออ ก็เป็นแบบว่า Roblox ภาคใหม่นะท่านผู้ชม Roblox map ใหม่ดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ Roblox map ใหม่นะท่านผู้ชมนะ เกี่ยวกับแบบท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมนะ คือตรึง ไปเลยว่าอยากเป็นไอ้หนุ่มอยากเป็นไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าว่ะคนดูนะเดี๋ยว <laughs> เออไหนวะไหนวะแล้วหนึ่ง eye skin color โอเคตรงนี้ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้ามันจะตัวนี้หน่อยแล้วก็ shirt color นี่ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าดาว nice bro นิกเลยครับคนดูนะ โอเคนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นพลังเวทนี่ว่าคนดู เฮ้ย เอาว่าไอซ์เอาเป็นพลังไฟแล้วกันนะ ไป let's go เฮ้ยเฮ้ยเอาว่าเว้ยซาวเกมนี้ดีมากคนดู first name โอเค เราเลือกก่อน อะไรก็ได้ เลือกไปเถอะ ไป let's go
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
เอาว่าเอาว่า map ใหม่ map ใหม่โคตรึงโคตรึงไปลุยเลยครับ มันคือนานแท้ มันคือมานานแท้คุณดู ไปว่ะไปว่ะโคตรึงโคตรึงเฮ้ย wake up เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดตื่นยังไง อ๋อต้องกดคลิกคลิกโอเค เอาอ่ะเอาอ่ะ มาแล้วจ้า ไป มันให้เดินไปข้างหน้าเหรอ Where am I อืม มันน่าจะให้เดินสำรวจไปด้านหน้านะ ผมคิดว่าเดินไหนต่อโคตรึง กระโดดครับ มันให้เดินหาอะไรวะเนี่ย โอ้นั่นไง มีคนตรงนั้น เดี๋ยวราชาไนส์โอเค มันให้คุยกับโมเดิร์นที่นี่ที่ไหนดีกว่า ต้องถามว่าที่นี่ที่ไหนก่อนเหนื่อยเบื่อแบบแนวเนื้อเรื่องอย่างนี้จริงๆเลยว่ะคนดูนะ อืมไอวิโชโกโอเควิวมิดไป ไม่พูดเยอะครับ เจ็บคอเจ็บคอ มา เฮ้ย โอ้โห เราได้มีดมาแล้ว คนดู ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าเรา มีดกดเลขอะไร กดเลขหนึ่งอ๋อ มีดกดเลขหนึ่งโอเค อ่า เลขหนึ่งมีด เลขสองไฟ จุดไฟสินะ เลขสามหมัด ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าว่ะ คนดูโคตรตรึง เฮ้ย โอ้กด shift พลังไฟเวทนี่มา ชาร์จพลังเวท โคตรตรึง มันให้เราไปทำอะไรนี่ฮึ กด Tab เพื่อดู กด Tab นี่ไง โอเค ไหนมันให้เราไปตรงไหน คนดูนี่ มันให้เราทำอะไรวะ เฮ้ย Open Travel โอเค อุ้ย แต่ภาพแม่ง มันมาแนวเหมือนแนว Roblox Blox Fruits เลยเหรอ เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้วว่ะแถวนี้ ชาร์จไฟดิ ยาวโคตรตรึง ไหนทำอะไรธนาชัยตรงนี้ แม่งมันไม่มีอะไรให้เราทำอ่ะ กด alternate เหรอ อ๋อ alternate เป็นเมาส์ล็อก โอเค เห็นไหม alternate เป็นเมาส์ล็อก อ่ะ อ๋อ นี่นี่มุมนี้ไงที่มันให้เราไปอ่ะ มันกดวิ่งไวไม่ได้เหรอวะ อ๋อ กด control วิ่งไวนะครับคนดูนะ control วิ่งไว โอเค alternate เป็นเมาส์ล็อก เป็น shift lock โอ้มึงให้กูว่ายน้ำไปงั้นเลยเหรอ ฮะ กู spacebar <laughs> ต้องว่ายไปนะคนดูนะ เอ้ย โอ้ไกลอยู่นะเนี่ย เออ <laughs> ลูกพี่จะให้ผมไปไหนครับเนี่ย ฮะเฮ้ย เฮ้ย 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 เอาเอาทำไมมันขึ้นบนหน้าไม่ได้ล่ะ spacebar เหรอ เฮ้ย จะตายนะนี่ เฮ้ย จะตายนะนี่ stamina เราหมดคนดู เฮ้ย จะตาย เฮ้ย เฮ้ย จะตาย เดี๋ยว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 โอ้ยกู spacebar ค้างไม่ได้ ไม่ได้ เอาเลือดลดเลือดลดกู ตาย เพื่ออะไร ทำไมก่อนเนี่ย ให้ทำอะไรก่อน ถามก่อน หรือเราต้องไปเช่าเรือหรือเปล่าวะคนดู เอ๊
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
พี่ไม่ค่อยมี sense ในการเล่นเกมแนวนี้จริงๆนะคนดูนะ อ๋อ ทีเป็นการกระโดด แม่งเสียงแม่งเหมือนแบบเล่นดราก้อนบอลเลยว่ะคนดูดูดิ เฮ้ย อันหนึ่ง alternate ก่อนผมกดปิดเพลงเพลงได้ไหมวะเนี่ย ในกระเป๋ากระเป๋า โอเคกด E ฮะ คุยคุย โมเดิร์นโอเค เราน่าจะติดเกาะอยู่นี่นะคนดูนะ แต่ว่าเราออกไปไหนไม่ได้ รู้แล้วรู้แล้วพี่ชาย I will back อาพลังไฟให้ เอาว่ะ ผมไปเดินหาดูก่อนนะ มันน่าจะให้ต้องให้ทำอะไรแถวนี้แน่นอนนะ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ โอเค มันบอกว่าให้ผมไปนู่นนู่นน่ะ มันจะไปยังไงเนี่ยนะ สำรวจแถวนี้ดูก่อนนะ ว้าว ใครรู้ว่ามันเล่นยังไงก็บอกผมหน่อยนะคนดูนะ โอ้เป็นแนว survival เลยว่ะอันนี้ เอาชีวิตรอดของแท้ โดยที่ไม่รู้หาอะไรเลย <laughs> อ๋อ นี่ไงเรืออยู่นี่ ยังไง ดันเหรอ ต้องดันเรือเหรอ ฮะ อันติเนตเมาส์นี่ อ๋อ นี่ตัดต้นไม้ได้ด้วย มันให้ผมทำอะไรกันแน่วันนี้คนดู งง งงในงงแล้วนี่ อันติเนตเมาส์ล็อก โอเค ability รู้แล้ว รู้แล้ว แต่ แต่พี่จะให้ผมทำอะไรพี่บอกก่อนได้ไหม ฮะ อย่างนี้ผมงงนะ เปิดกระเป๋าดูดิ คราฟ เราต้องคราฟของแน่นอนเลยเนี่ย ดูจากทรงเลย เอ็มอุณหภูมิ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกด E ดิ Stick together โอเค Red Wake อ่า มันน่าจะให้เราชาร์จพลัง ใช่ไหม ยังไงชาร์จแล้วยังไงวะ ยังไงต่อ ไม่เห็นมีอะไรเลย มาเล่นยังไงนี่ฮือแมปนี่คนดูงงแดกแล้วนี่เอ้ย ว่ายน้ำไปก็ตาย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคนดูนะ ว่ามันเล่นยังไงนี่ มันหาของหาของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยฝนตกฝนลำเนี่ย เฮ้ย ไปไป เฮ้ย นิวกบอน message ว่ะ ใคร message มาวะ โลโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัว map นี้นะท่านผู้ชมนะ Odyssey นะครับ ก็ไม่รู้มันเล่นยังไงนะครับ แนวเอ่อ Open World นะท่านผู้ชมนะ Open World Survival นะเออใครรู้ก็แนะนำบอกทีนะครับว่ามันให้ทำอะไรอะไรยังไงนะท่านผู้ชมนะ ไม่เห็นมีบอกเลยอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ อืม เฮ้ย โอ้โห สไลด์ด้วย ส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมนี้มันจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile กระจินแพ็ก Free Fire Land Diablo Immortal Watch สอง Roblox ก็ไปเจอกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะ เติมถูกเติมดีเติมไวเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ถึง สามแสน คน โดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เจ้าตัวเกม Roblox นะ มีให้เติมด้วยนะครับ เติมถูกกว่าปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านหน้าคำบรรยายใต้คลิปนี้ครับสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึงอุ้ยจะกระลิ่นยังไงดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเด้อ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว